สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องกิ่งเพชรยนต์ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่องเพชรยนต์รถมือสองคัดเกรดเอเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้กิ่งมีรถเข้าใหม่สวยๆ ผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะเผื่อใครที่รอสเปคนี้หรือว่าอยากได้รถสวยๆ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเรทผ่อนไม่สูงจนเกินไปนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สวยๆนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5e คันนี้ปี 2013 ตัวบอดี้โฉมสีขาวสวยๆเลยนะคะ คันนี้ปี 2013 เกียร์ออโต้นะคะ จะบอกเลย คันนี้ใช้งานน้อยมากๆนะคะ ใช้งานไม่ถึงแสนโลเพียง 97,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่ารถใช้งานน้อยมากๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาเปิดคลิปเนี่ยกิ่งได้ไปเดินดูรายละเอียดรอบคันมาแล้วนะคะ รถสวยมากๆนะคันนี้ราคาตั้งขายเพียงแค่ 285,000 บาทเท่านั้นเองนะผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทนะคันนี้สามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถแบรนด์หลักเนาะ toyota ได้ยอดจัดล้นๆอยู่แล้วนะคะเผื่อใครที่อยากได้รถฟรีดาวน์หรือว่าอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานสักคันนึงนะคะ ด้วยเรื่องเศรษฐกิจและน้ำมันแพงด้วยเนาะช่วงนี้ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ อัตราประหยัดน้ำมันก็ดี เครื่องดีนะคะ ใช้งานดีอีกด้วย ขับรถในกรุงเทพรถติดๆนะคะ หรือว่าจะเอาไปขับตามห้างตามโรงเรียนนะคะ หาที่จอดได้ง่ายมากๆนะคันนี้อ่ะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ของกิ่งจะเป็นรถมือ2คัดเกรด A รายละเอียดตัวรถเนี่ยจะพาชมรอบๆคันนะคะ ว่ารถสเปคเดิมสวยงามขนาดไหนนะคะ ด้วยตัวโฉมหน้านะคะโฉมหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้า2เส้นแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะรอบโครเมียมให้เงาๆหน้าไม่มีช้ำไม่มีรอยแตกรอยบุบนะคะ โลโก้ของ Toyota ติดอยู่ครบเลยนะถ้าใครชื่นชอบคันนี้ก็จำทะเบียนไว้นะคะ คันนี้จะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 1กไก่มม้า8597 เป็นป้ายกรุงเทพมหานครให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รถทุกคันเรามีการโอนเข้าบริษัทเพชรยนต์ให้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่มีปัญหาเรื่องการโอนจุกจิกตามมาทีหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการโอนลอยนะคะ รถทุกคันเราโอนเป็นชื่อของลูกค้าได้หมดเลยนะคะอ่ะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างรับประกันได้ มาดูต่อในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะคะ ในส่วนของไฟหน้าคันนี้เขาจะได้เป็นไฟหลอดไส้นะคะ ชุดโคมไฟเนี่ยสวยๆเลยนะใสๆสวยๆก็อาจจะมีคราบเหลืองคราบเงาตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ตรงนี้เราสามารถดูแลปรับรายละเอียดให้ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลในส่วนของตรงนี้เลยนะรายละเอียดก็จะมาถ่ายให้ชมกันสวยๆเลยนะอ่ะไฟหน้าผ่านไปนะคะ มาดูในส่วนของรอบคันกันบ้างนะ ในส่วนของคันนี้นะคะเขาได้เป็นล้อแม็กให้พร้อมเลยนะไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะล้อแม็กใส่มาให้ล้อแม็กชุดนี้บอกเลยนะคะแข็งแรงทนทานมากๆนะล้อไม่ดุ้งไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะสเปคเดิมเป็นแม็กขอบ15นะไหนดูปียางสักนิดนึงนะคะรู้สึกอันนี้จะได้เป็นยางปี 2020 เลยนะคะยางปีใหม่มากๆนะเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะก่อนส่งมอบรถเนี่ยทางเราดูแลปรับสภาพรายละเอียดตัวรถให้พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะคะนี่ดอกยางเหลือแน่นๆนะคะดอกยางหน้ายางไม่มีกรอบไม่มีแตกนะคะยางไม่มีรอยฉีกเลยทีเดียว นะในส่วนของด้านข้างนะคะไม่มีรอยบุบรอยชนสีไม่มีแตกไม่มีถลอกลอกล่อนรถไม่มีการกลับสีมานะคะอันนี้สเปคเดิมสีเดิมนะคะสีขาวสวยๆเลย และที่สำคัญเห็นเป็นรถปี 2013 นะคะฟังก์ชันกระจกที่เขาให้มาเขาจะได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะ เป็นกระจกพับไฟฟ้ามาให้นะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะปรับออโต้ได้นะคะปรับเฉียงปรับได้4องศานะคะไม่ว่าจะปรับซ้ายปรับขวาบนล่างนะคะเขามีระบบปรับมาให้หมดเลย นะมาดูในส่วนของกระจกกันบ้าง ชุดนี้เป็นกระจกแท้นะคะกระจกบานแท้ อักษรสัญลักษณ์ toyota อยู่ครบเลยนะคะสัญญาณการขโมยมีมาให้หมดนะมาดูรอบๆคันกันก่อนนะคะก่อนที่จะพาไปรับชมภายในตัวรถนะ ต่อที่ด้านท้ายคันนี้กันเลยนะคะอันนี้สภาพท้ายสวยๆนะคะท้ายสวยๆสวยๆเลยไม่มีรอยบุบนะคะไม่มีรอยชนการันตีได้นะคะรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือกลับสีมานะของเรานี่จะมีชื่อเสียงในด้านนี้อยู่แล้วนะคะการันตีได้เพราะว่าเป็นรถคัดเกรดเข้ามานะคะถ้าใครที่หารถสเปคนี้นะคะหรือว่าชื่นชอบจะเข้ามารับชมรายละเอียดตัวรถจริงได้นะคะของเราเปิดทำการทุกวันเลยอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะเดินทางง่ายเดินทางสะดวกมากๆเปิดทำการให้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะอ่ะรายละเอียดภายนอกของตัวรถประมาณนี้เลยนะคะสวยมากๆนะคะขนาดภายนอกยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวเราไปรับชมต่อภายในกันเลย มาต่อที่ภายในของคันนี้กันเลยนะคะอยากจะบอกว่าด้วยความที่ตัวรถเป็นสีขาวนะแล้วภายในเนี่ยเขาจะทำคุมโทนด้วยสีดำมันจะดูมีการตัดเนาะตัดแล้วก็ดูแบบดูดีไปในอีกแบบหนึ่งนะคะตัว Vios เนี่ยเบาะที่เขาให้มาจะได้เป็นเบาะผ้านะคะแต่ว่าเบาะผ้าเนี่ยเป็นเบาะผ้าตัวใหญ่ๆฟูๆนะคะมีลวดลายแล้วก็รูปทรงที่เขาออกแบบดีไซน์ออกมาเนี่ยค่อนข้างรองรับกับสรีระตัวเราได้ค่อนข้างดีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวหมอนรองคอหรือว่าจะเป็นด้านข้างของตัวเบาะเนี่ยเบาะเขานุ่มมากๆนั่งแล้วไม่เมื่อยนะคะไม่รู้สึกเมื่อยเลย นะ นี่อย่างที่แจ้งไปนะคะคันนี้ระยะการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ 97,900 กิโลเท่านั้นเองสำหรับรถปี 2013 ไมล์ใช้งานไม่ถึงแสนถือว่าน้อยมากๆนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกรอนะคะอันนี้การันตีได้นะย้ำเลย นะภายใน ตัวรถนะคะชุดคอนโซลสีดำสวยๆนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะไม่มีรอยด่างพร้อยเลยชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนี่คือสเปคเดิมนะคะสเปคเดิมโรงงานตัวเครื่องเล่นวิทยุต่างๆก็คือใช้งานได้ปกตินะคะอันนี้ใช้งานได้เครื่องเสียงนี่ดังฟังชัดแน่นอน นะ FM AM ใช้งานได้ปกตินะคะหรือจะใส่แผ่น CD ได้เพลิดเพลินในการเดินทางนะคะฟังก์ชันถือว่าค่อนข้างครบเลยระบบแอร์เนี่ยเราสามารถปรับได้ตามความต้องการนะคะอยากได้ลมเย็นลมเบานะคะนี่ปรับได้เลยความเย็นเนี่ยตามความต้องการเปิดรถมาปุ๊บแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะแอร์ค่อนข้างดีสภาพรถยังดีอยู่เลยนะคะบอกเลยว่ารถโฉมเนี่ยขายดีมากๆเนาะสำหรับบริษัทเพชรยนต์ของเราเพราะว่าหนึ่งเลยรถใช้งานดีนะคะเครื่องทนแถมยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะเป็นเครื่อง 1,500 เบนซินนะคะรถไม่เคยติดแก๊สมาย้ำเลยนะและที่สำคัญคันนี้ผ่อนถูกอีกด้วยนะถ้าอยากได้รถไว้ใช้งานเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะไปดูด้านหลังอีกสักนิดนึง นะคะที่ห้องผู้โดยสารด้านหลัง เห็นเป็นรถเก๋งคันเล็กๆนะคะแต่บอกเลยว่าภายในที่เขาให้มาเนี่ยพื้นที่ไม่ได้เล็กไม่ได้แคบเลยนะคะนั่งได้สบายๆไม่รู้สึกอึดอัดนะคะไม่รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดนะถ้าใครที่อยากได้นะคะรีบโทรเข้ามาเลยตามเบอร์โทรที่แอดมินเราปักไว้ให้ได้เลยนะคะ ถ้าช้าเดี๋ยวจะพลาดรถสวยๆดีๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะเปิดห้องสัมภาระด้านหลังให้ชมกันสักนิดนึง นะอ่ะ รู้สึกเหมือนจะล็อกเนาะ โอเค มาแล้วนะคะนี่พื้นที่ด้านหลัง เห็นไหมใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะคะใช้งานอเนกประสงค์ได้ค่อนข้างดีเลยคันนี้จะเอาไว้เป็นใช้ในครอบครัวหรือว่าจะเอาไปรับส่งลูกๆไปโรงเรียนหรือจะเอารถไว้ไปเที่ยวสังสรรค์นะคะเนี่ยพื้นที่วางกระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบเลยนะมีถาดรองมาให้นะคะถาดพลาสติกรองเป็นของ Vios โดยตรงเลยนะคะเขามีมาให้ติดกับรถเลย อ่ะในส่วนของ ยางอะไหล่เราก็มีให้พร้อมนะคะชุดเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบหมด นะไม่ต้องกังวลมีมาเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลยนะคะไม่มีการเอาออกนะไม่มีการกักอย่างแน่นอน นะคะอ่ะรายละเอียดประมาณนี้เลย ปึ๊บ มาต่อที่ห้องเครื่องนะคะมาชมกันว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะบอกเลยว่าเครื่องนิ่งมากๆรถแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะคะ นี่ มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดตัวรถที่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะคะ อันนี้มาถ่ายรีวิวให้ชมกันก่อน เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะเผื่อพี่ๆท่านไหนที่กำลังหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์สภาพห้องเครื่องเนี่ยแห้งๆนะคะ แห้งๆเป็นเครื่อง VVTi ด้วยบล็อกนี้บอกเลยเครื่องทนมากๆนะคะ รีวิวมาจากผู้ใช้จริงนี่นักต่อนักแล้ว นะอ่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดกันบ้างนะคะ อันนี้หัวน็อตเดิมๆนะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆยังไม่ได้ล้างก็อาจจะเห็นรอยดำรอยฝุ่นเนาะแต่ว่าอันนี้เดิมแน่นอนนะฝากระโปรงสวยๆเลยนะแผ่นกันความร้อนไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยนะคะ ไม่มีราขึ้นอย่างแน่นอน นี่ toyota นะคะ ฝากระโปรงเดิม นะสเปคเดิมมากๆ แค่ห้องเครื่องก็สวยนะคะคันนี้แบตเตอรี่นี่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานมากๆนะคะสตาร์ทง่ายเครื่องไม่สะดุดไม่กระโดดนะคะ ไม่มีรอยไหลเยิ้มรั่วซึมเลย นะในส่วนของตัวหัวน็อตเนี่ยก็ สวยๆเลยนะคะ สวยๆทุกมุมทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ ในส่วนของรถมือสองนะคะ ในเรื่องของรายละเอียดการเฉี่ยวชนหรือว่าการใช้งานเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละเนาะก็อาจจะไม่ได้สวยใสถึงขนาดไม่มีรอยอะไรเลยอย่างนี้เนาะเราก็ รายงานไปตามจริงเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวนะคะ รถเข้าใหม่ ถ้าใครที่สนใจหรือว่าหารถใช้งานอยู่ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Vios 1.5e ปี 2013 คันนี้เป็นเกียร์ออโต้รถเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะคะ ย้ำราคากันอีกที คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นไม่เกิน 5,000 นะ ผ่อนได้เริ่มต้นตั้งแต่ 4 ปี ยาวจนถึง 84 งวดเลยนะคะ 7 ปีนะถ้าใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วย คลิปนี้นะคะ กิ่งแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ